ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเนก็จะมาสปอยซีรีส์วายเรื่องใหม่กับทุกคนได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความแซ่บช้ำปอบประหลอดแต่งมากมายนั่นก็คือเรื่องมังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series มาดูกันว่าเรื่องนี้นะครับมีราวเป็นยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้าง เรื่องนี้นะครับจะเป็นราวของใหญ่ลูกชายเจ้าของผับซันไรท์ที่อายุเพิ่งจะครบ 20 ปี ใหญ่ถูกพ่อมอบหมายคอยดูแลความเรียบร้อยของผับ ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวทำให้เขามีสิทธิ์เข้าออกห้องสวีทสุดหรูได้ตามอำเภอใจ ในความคิดของใหญ่ห้องสวีทไม่ได้มีไว้นอนพักผ่อน แต่เป็นห้องที่ใช้พอดรักกับสาวต่างหาก แต่วันนี้จุดประสงค์ในการใช้ห้องสวีทของเขากลับเปลี่ยนไปเพราะมีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาใช้บริการที่ผับ ใหญ่จำไว้หน้าหล่อเหลาแต่แฝงความยียวนและรอยสักรูปมังกรจีนที่พันรอบแขนขวาของลูกค้าคนนี้ได้ดี เขาคือมังกรทายาทนักธุรกิจธนาคารชื่อดังของประเทศ คู่อริที่มีเรื่องบาดหมางกับใหญ่มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่ปีหนึ่ง เวลาเจอกันทีไรก็จะมีเรื่องกันตลอด สาเหตุที่มีเรื่องกันก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ต่างฝ่ายต่างไม่ชอบหน้ากัน อารมณ์เสือสองตัวอยู่รวมกันไม่ได้ใหญ่อยากจะแก้เผ็ดมังกรที่บังอาจมาจีบสาวที่เขาหมายปองไว้ เลยวางแผนให้ลูกน้องเอายาสลบใส่เหล้าให้มังกรดื่ม พอหลับแล้วก็หิ้วขึ้นมาบนห้องสวีท จากนั้นก็จับมังกรแก้ผ้าถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมลเพื่อหวังอัปโหลดลงเว็บไซต์หนังโป๊ทุกเว็บ ซึ่งทุกอย่างเกือบจะดี ถ้าใหญ่ไม่เกิดสลับขวดยาสลบเป็นยาปลุกเซ็กทำให้มังกรที่ควรหลับกลับถูกปลุกให้ตื่นตั้งชันพร้อมพ่นไฟใส่ใหญ่จนร้องขอชีวิต หลังจากตื่นขึ้นมาใหญ่ก็จ้างบริษัทรื้ออาคารมาทุบผับซันไรส์จนพังเละเทะ เหตุผลก็คือสถานที่นี้มันแทงใจเขาจนทนมองไม่ได้อีกต่อไป โดยเฉพาะห้องสวีทที่ใหญ่เสียตัวให้กับมังกร ใหญ่พยายามลืมทุกรสสัมผัสจากมังกร แต่กลับติดตึงใจ เวลามีอะไรกับผู้หญิงก็มักจะไม่สุดทำให้ต้องจบด้วยการช่วยตัวเองทุกครั้ง ยิ่งหลังๆ ใหญ่บังเอิญเจอมังกรบ่อยขึ้น ทั้งบริษัทที่จ้างมาออกแบบผับซันไรส์ก็มีมังกรเป็นเด็กฝึกงาน ที่เที่ยวที่ปกติจะไม่เที่ยวที่เดียวกันกับบังเอิญเจอกัน และทุกครั้งที่เจอกันก็มีเรื่องให้จบที่เตียงตลอดทำให้จากความลึกซึ้งทางกาย เริ่มกลายเป็นความลึกซึ้งทางใจ ใหญ่เริ่มหวั่นไหวกับมังกรมากขึ้น เริ่มคาดหวังการกระทำที่อ่อนโยนแบบคนรัก แต่สุดท้ายก็ได้แค่หวังจนเกิดอาการน้อยใจ พอมังกรเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปก็มาง้อ พาไปกินข้าว พาไปส่งบ้าน ทุกอย่างกำลังไปได้ดี แต่อยู่ๆมังกรก็หายไป ใหญ่โกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งมาเจอมังกรในงานขี่ม้าโปโล ซึ่งมังกรก็ร่วมแข่งด้วย หลังจากแข่งเสร็จมังกรก็เดินมาหาใหญ่ และพาใหญ่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์โกรธมาที่คอนโด มังกรอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เหตุผลที่หายไป ขอโทษที่ทำอะไรไม่บอก มังกรแค่กลัวว่าใหญ่จะรำคาญ หลังจากนี้จะบอกใหญ่ทุกเรื่อง โดยเฉพาะความรู้สึกตอนนี้ที่มังกรอยากกินใหญ่ และมังกรก็ได้กิน หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เปลี่ยนไป แม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีชื่อเรียก แต่มันมีความหมาย พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ดูแลใส่ใจกันละกัน จนกระทั่งวันหนึ่งโลกทั้งใบของใหญ่ก็สลาย เมื่อพบว่ามังกรมีคู่หมั้นอยู่แล้ว และกำลังรอมังกรอยู่ที่คอนโด ใหญ่เสียใจมาก คิดน้อยใจว่าทำไมมังกรไม่ชอบเขาบ้าง ใหญ่คิดเข้าข้างตัวเอง เขาทั้งหล่อทั้งทำอาหารเก่ง เรื่องบนเตียงก็คิดว่าไม่เป็นสองรองใคร จากที่นอนกับมังกรมามากกว่า100 ครั้ง มังกรดูจะติดใจเขามาก เขามีอะไรที่สู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ อยู่ๆใหญ่ก็นึกถึงประโยคนึงที่มังกรเคยพูดขึ้นมาเรื่องอยากมีลูก ใหญ่คิดแล้วก็นึกขัดใจ ความรู้สึกอยากเอาชนะผุดขึ้นในหัวทำให้เขานึกถึงยาที่ทำให้ผู้ชายท้องได้ แล้วกระดกดื่มจนหมดก่อนจะไปหามังกรที่คอนโด พอไปถึงคอนโดก็ได้รู้ความจริงว่ามังกรกับคู่มั่นไม่ได้รักกัน แค่ถูกผู้ใหญ่จับมั่นกันตั้งแต่เด็กเท่านั้น แล้วคู่มั่นของมังกรก็เป็นเลสเบี้ยน ที่ตอนนี้กำลังคบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ แล้วมีแผนจะหนีไปต่างประเทศด้วยกันเพราะครอบครัวไม่เห็นด้วย จากนั้นใหญ่กับมังกรก็ได้ปรับความเข้าใจกัน สารภาพรักกัน ตกลงคบกัน และมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบคนรัก ตั้งแต่วันนั้นมาพวกเขาก็อยู่ด้วยกัน กินนอนและมีอะไรกันทุกวัน วันละหลายๆรอบ จนกระทั่งวันหนึ่งใหญ่มีอาการเวียนหัวและอาเจียน แล้วคิดว่าตัวเองน่าจะท้องจากยาที่กินเข้าไป แต่พอไปตรวจก็พบว่าไม่ได้ท้อง ที่เวียนหัวและอาเจียนมาจากความเครียด มังกรไม่อยากให้ใหญ่คิดมาก ถ้าวันหนึ่งพร้อมและอยากมีลูก อาจจะรับเด็กมาเลี้ยงอุปการะหรืออุ้มบุญก็ได้ จากนั้นใหญ่ก็พามังกรไปที่นิวซันไรซ์ชื่อผับใหม่ของผับซันไรซ์ที่ใหญ่สั่งทุบไปด้วยอารมณ์โกรธเพื่อลบความทรงจำของครั้งแรกและเริ่มต้นใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรนาได้พูดถึงไปข้อมูลทั้งหมดนะครับเนี่ยก็มีการอ้างอิงจากเวอร์ชันนิยายนะครับนั่นก็คือเรื่องมังกรกินใหญ่แต่งโดยไอเดนเอ็นวีเวียนซึ่งเวอร์ชันของซีรีส์นะครับก็จะมีความแตกต่างกันเนาะมีการเพิ่มบทนะครับแล้วก็เพิ่มตัวละครเข้ามาแบบฉบับของซีรีส์นั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย